เวลาตัดแล้วอะไรเอามาใส่เวลาถ่ายภาพออกมามันจะมีถุงมือประกอบด้วย ใส่ให้มันมีถุงมือ
มากครับ แล้วก็ นายอำเภอท่านหัวหน้าศูนย์ครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันนี้ครับก็ ได้ขออนุญาตนำสื่อมวลชนลงพื้นที่ยัง ท่านวีรชนชัยชอุ่มครับผมครับ จากสำนักข่าวอสมทครับ นางสาวสายรุ้ง แจ้ง กลุ่มถั่วตัดสมุนไพรครับบ้านน้อยนางนวลครับ ครับในโอกาสนี้นะครับ
ไหนก็ไม่รู้ ที่จริงมันจะมีเอี่ยมอยู่ด้วย มันมีสุดทีมมันอยู่ ในคนเขียนว่าพอ
อันนี้คืออะไรเขียวๆเนี่ย
นี่ครับ
หญ้าปักกิ่งกับใบเตย
อืม
เขาเตรียมไม่เป็นชุดเลยนะครับ
โอ้
เดี๋ยวให้ชิมเลย
เดี๋ยวประวานอีก
ถือว่าเหมือนกัน
รสชาติเป็นไงครับท่าน
โอ้น้ำแน่โอ้น้ำแน่ โอ้น้ำแน่
ครับขอภาพกดไลค์เลยครับ
2,700 ต้น ประมาณ ปลูกใหม่ปีนี้120ครับ แล้วก็ทำอ้อยด้วย จุดแล้วแต่ไซส์ครับราคา300 400แล้วแต่ไซส์
เจ้ากลับมาอยู่ห้วยเม็กนี่เทื่อที่
ทำไงเลย
ก็มากินที่สวนนี่นะ
โกโก้นะ
ที่เป็น
อะไร
ก็เอาเลือกลูกคือเจ้าของข้างเนาะ
อันนี้เรา
ก็ทำให้แบบ
มันดูแลช่วย
ใช่ค่ะแต่ก่อนดูแลคนเดียวไม่ไหว
อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเน้นในส่วนของ การประชาสัมพันธ์ทางตลาดออนไลน์ โดยสื่อมวลชนจะเป็น สื่อที่นำไปสู่การจำหน่ายผลผลิตผ่าน ทาง เกษตรออนไลน์ ให้เกษตรกรหาลู่ทางการตลาด ประสบผลสำเร็จในการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืนครับ